ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่า สิ่งที่ต้องสนใจเป็นพิเศษ ในบ้านเรือน ควรจะอยู่ตรงไหนบ้าง ตรงไหนมีเทวดารักษา ตรงไหนมีฮวงจุ้ยที่ดี นักโหราศาสตร์ก็ดี นักดูฮวงจุ้ยก็ดี เขาก็จะบอก อ๋อ ตรงนี้ต้องมีลักษณะดังต่อไปนี้ แต่ตามหลักที่แท้จริงแล้ว เขาบอกว่า ตรงไหนก็ตามแต่ที่สะอาดเรียบร้อย ดูดี หนึ่ง ห้องนอนต้องสะอาด นอนและสบายใจ ห้องครัวต้องสะอาด วางของต่างๆให้ถูกที่ ทำความสะอาดให้หมด หลังจากเลิกทำครัวแล้ว ไม่มีเศษอาหารอยู่ ให้แมงสาบให้หนูให้งูเข้ามา ต้องสะอาดเรียบร้อย ห้องรับแขกต้องสะอาด วางของให้ถูกที่ สิ่งไหนไม่ควรวางก็ไม่ควรวาง สิ่งไหนวางแล้วดูดี บ่งบอกถึงความหมายให้ดูดี ก็ควรจะวาง แต่ต้องสะอาดเรียบร้อย พอเสร็จงานก็เก็บทุกอย่างให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้แล้ว ห้องครัว ห้องน้ำ ห้องนอน ห้องรับแขก ท้ายสุด ห้องนั่งเล่น นั่งเล่นแล้วก็เออเกิดความสบายใจ ผาสุกใจ มีความรู้สึกเป็นสุขดังกล่าว บุคคลที่ทำห้องเหล่านี้ต่างๆนี้ระบบ ห้าสอก็คือดอกเตอร์จันทรแสงสุวรรณวา ทำอยู่เป็นประจำเลย Neo Exhibit จำกัด ทำอย่างนี้เป็นประจำ บอกงี้เป็นประจำ กวดขันเจ้าพนักงานก็ดี เจ้าหน้าที่ก็ดี แม่ชีน้อยก็ดี ให้สะอาดนะ เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะ เข้ามาแล้วห้อง รับแขกต้องสะอาดเรียบร้อย เข้ามาแล้ว ห้องนั่งเอาห้อง ครัวต้องเรียบร้อย เข้ามาแล้วห้องนอนต้องเรียบร้อย ห้องนอนเข้ามาแล้วทุกอย่างต้องเรียบร้อยไปหมด ถามว่าเกิดจากอะไร เกิดจากการฝึกบ่อยๆเป็นนิสัย โยงใยไปถึงอาหารก็เฉกเช่นเดียวกัน ชีวิต ไม่ใช่อย่างเดียว ไม่ใช่มีอย่างเดียว ต้องพบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างประกอบกัน จึงเป็นเหตุผล ของการที่จะอยู่ในโลกนี้ได้ด้วยความผาสุก เหมือนกับชีวิตของคนมีบริบทเยอะ ต้องเจอคนมากมายกายกอง ไม่เจอคนคนเดียว ทำให้ชีวิตของเรามี สิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตมากมาย เพราะฉะนั้นขอทุกท่านทุกคน ที่ได้มีโอกาส ฟังรายการเกี่ยวเรื่องอิ่มท้องอิ่มใจ ปลอดภัยโควิด ท่านดอกเตอร์จันทรท่านบอกโควิดมาอีกแล้วนะท่านนะ ต้องระวัง ต้องระวัง ไปไหนต้องระวัง เพราะขอทุกท่านทุกคน ปลอดภัยจากโควิดดังกล่าวแล้ว โดยเฉพาะดอกเตอร์จันทรแสงสุวรรณวาวเจ้าของ Neo Exhibit เจ้าหน้าที่พนักงานทุกคนในบริษัทร้อยกว่าคนขอให้ปลอดภัยจากโควิด ยิ่งไปกว่านั้นทุกท่านทุกคนที่มีความผูกพันดังกล่าวแล้ว ปลอดภัยจากโควิดดังกล่าว สัพพโลกวินิมุตโตสัพพสันตาปวัติโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจะตวังภวะ ขอทุกท่านทุกคน อย่ามีโรคโควิดติดตัว มันจะก่อให้เกิดความทุกข์เกิดขึ้นมากมายหลายประการ สัพพสันตาปวัติโต อย่าเดือดร้อนเพราะโรคภัยจากโควิด สัพพเวรมติกันโต อย่า มี ญาติพี่น้องเพื่อนๆติดโควิดนิพุโตจะตวังภวะ ขอให้ท่านสุขกายสุขใจเป็นนิจเทอญ